สวัสดีทุกคน อันนี้เป็นคลิปเฉพาะกิจ ก็คือกำลังจะไปหาไอ้แคนที่ร้านตัดผมนะ เอาฟิตวันนี้แปลกประหลาดมาก เดี๋ยวจะไปเฉลยตอนที่อยู่กับแคนนะ ว่าทำไมเพราะอะไรถึงบอกว่าเอาฟิตแปลก เจอกันทุกคนขอขับรถแป๊บหนึ่ง
คนแม่แม่งทิ้งให้กูมาตัดผมในเมืองแล้วกูต้องเดินมาสภาพนี้อีเชี่ยจะมีร้านไหนตัดให้กูไหมเหมือนคนเร่ร่อน
ทุกคนนี่คือสาเหตุที่เราต้องแต่งชุดมอมมอมเพราะว่าเราแต่งเป็นเพื่อนเพื่อนนะ
คนคือชุดมันเหี้ยมากที่แปลว่าแบบเหมือนกูไม่อาบน้ำแต่กูสาบานกูอาบแล้ว
ทุกคนเราอยู่เซ็นทรัลแล้วกับ outfit ที่ ไม่ค่อยจะเซลล์เดี๋ยวเราจะไปหาเปลี่ยนลุคแล้วก็ไปกินข้าวกัน จะไปกินข้าวก่อนหรือไปซื้อเสื้อผ้าก่อน จ้าเอ๋กินข้าวก่อนหรือไปซื้อเสื้อผ้าก่อน
กูยังไม่หิว
โอเคไปซื้อเสื้อผ้าก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมีแวะไปดูหลีดด้วยที่โรงเรียนนี้เป็นยอดดอยกิตติมศักดิ์นะคะ
ค่ะเรามันด้อมเขียวค่ะ
ส่วนเราก็คือเป็น
ยอดดอยดึกดำบรรพ์
เขียวแบบดึกดำบรรพ์เดี๋ยวไปหา makeover แล้วจะถ่ายให้ดูนะทุกคนขอเปลี่ยนลุคก่อน นางลองชุดอยู่ทุกคนยัง renovate ไม่หมดเลย แคนได้กางเกงใหม่แล้ว ส่วนเราได้เสื้อใหม่อะไรข้างใน
สวยนะเนี่ย
เปลี่ยนแล้วทุกคนสอยมาสองล้านประมาณ พันนิดๆเท่าไหร่อ๋อ <laughs> เท่ากันไปกินอะไรตอนนี้
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ หลังจากที่เราซื้อเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะสิ่งที่เรากินได้ก็คือแบบนี้แหละ
<laughs> แต่ว่าก็จะไปกินอะไรต่อ
เดี๋ยวเลยเรารักเบลกินเรารักเบลกิน ทำเงินไว้ก็ควร คือไม่ต้องประหยัดหรอกหาเงินให้ได้เท่าที่ตัวเองใช้ก็พอ
เดือนละล้านเลยเหรอ
เยอะไป มันไม่มีตังค์
หืม
เดี๋ยวไปซื้อสร้อยต่อ
หืม
ใช้เงินที่มันรู้คุณค่าหน่อยได้ปะวะ
ถ้าแม่ไม่เห็นคลิปเนี้ย แม่กูลมจับ เบิ้ลจ้า
ปทุมราชจ้า
หมับเขาให้ แบบ double พี่เอมมี่กินก๋วยเตี๋ยว เชียพอเมตึกอโศก อันนี้บอนนี่ คือจริงๆวันนี้แบบเฉพาะกิจ
สปอนร้านอาหารเข้าได้นะคะ
เสื้อผ้าก็เข้าได้
เรา create ได้นะคะจากมอมสู่
เออจริงๆมอมกว่า
เออเปลี่ยนชื่อช่องเลยไหมเป็นพาเมะแห่งขอนแก่น
ว่าไปกินโยเล่ ไปโยเล่ก่อนละกัน
เลยเลยโย
อยู่ชั้นหนึ่งใช่ปะ
โยเอ้ยดาดาอีดีลืมถ่ายอยากกินหลายอร่อยไหมคะสมที่รอคอยไหมคะ
อร่อยมาก ชิมเทศนาแต๋ว
แล้วกูมีมือ
เดี๋ยวนี้
อร่อยสัตว์ ไปกินก่อนนะ
เราไปกินก่อนนะ ลืมพาดูถนนบรรทัดทอง
ดังที่บรรทัดทองมาเปิดที่ขอนแก่นนะคะ
เราแวะโยเล่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราพาเดินดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราพาเดินดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราพาเดินดีกว่า
ก็ได้ target แล้วจะไปเดินทำเหี้ยอะไรอ่ะ แบ่ง engagement ให้คนอื่นเขามาถ่ายไปหาดู
อยู่ โรงเรียนแล้วทุกคน
เราแม่งเหมือนแก่เลยเหี้ย
คือกูอ่ะเป็นใคร <laughs> เข้าใจคือลีดก็ยังโดดเดือดเหมือนเดิม เดี๋ยวแอบแพนๆให้ดูนิดนึงละกันบรรยากาศรวมๆ ทุกคนตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนอยู่เห็นไหม ไอแคนอันนี้อยู่ประมาณชั่วโมงกว่าแหละ ไอแคนมันกำลังไล่เก็บลายเด็กอยู่แบบดูเดือดมากแต่ว่าตอนนี้มานั่งอยู่ที่สแตนคนเดียวเพราะว่า ไม่รู้จะทำอะไร
สวัสดีครับ
<laughs> พุธนี้ออนพรุ่งนี้เลย ทุกคนคะนี่คือปูชนียบุคคลแห่งยอดดอยนะคะเป็นสตาฟเราตั้งแต่มหนึ่งเกิดมาพร้อมขอนแก่นวิทย์ทุก
เกิดพร้อมขอนแก่นวิทย์
ถูก
คน
ถูกเป็นเออเป็น feel เหมือนสากาโมโต้ตอนนี้ก็คือแบบบวมก่อน แล้วก็เดี๋ยว
ใช่อันอันนี้เป็นการพรางตัวนะคะจริงๆพี่น้ำหนักสี่สิบห้าสิบเลยแค่นี้
ถูก
จริง
ที่สุด
พี่วางตัวเท่าหนูอะ
เออ ใช่เนี่ย ตัวเท่ามึงเลย
เออเนี่ย
สามสามสี่
อุ้ยนั่นหายโอ้มิดอ่ะอ่ะทุกคน
เห็นไหมเออหาย อาจจะตัวเล็กกว่า เอาฟอง
แล้ว ปิดคลิปด้วยกิตติมศักดิ์ของเรานะคะบ๊ายบายกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยทุกคนปิ๊บปิ๊บปิ๊บแรกว่าจะปิดคลิปละตั้งแต่สนามบาสทุกคนตอนนี้แบบเวลาเกือบเที่ยงคืน นี่นะคะ